พบกับนี่เลยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิจกรรมบำบัดศุภลักษณ์เข็มทองหรืออาจารย์ป๊อป
สวัสดีครับ
อาจารย์นักกิจกรรมบำบัดจิตสังคมคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลครับวันนี้อาจารย์ป๊อป
ครับขอบคุณครับอาจารย์เต้ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ป๊อป
ครับ
อาจารย์ป๊อปจะมาพบกับเราใน Workshop ที่ชื่อว่าสมองมหัศจรรย์สร้างสรรค์ทุกช่วงวัย
ความคิดสร้างสรรค์นะครับอันที่หนึ่งคือคิดบวกใครมาลบก็เปลี่ยนเป็นคำพูดบวกได้เร็วเลยนะครับ อันที่สองคืออารมณ์ดีและอันที่สามคือชอบแก้ไขปัญหาได้จริงๆและทำให้เราปรับตัวได้ทั้งหมดคือความคิดสร้างสรรค์ครับ
สมองส่วนไหนที่มันรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ
เรามาดูสมองกันนะครับนี่เลยครับซีกขวาเนี่ยครับเราเรียกว่าสะสมความดีเวลาเราทำความดีมีน้ำใจอะไรเงี้ยครับซีกขวาเขาจะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็คิดต่อยอดได้อัตโนมัติด้วยคราวนี้ซีกขวาอย่างเดียวทำงานไม่ได้
ได้ ยังไงครับ
เขามีคู่หูครับเนี่ยครับต้องหันข้างแบบนี้ก็คือซีกซ้าย
ครับ
แต่เป็นซีกซ้ายที่อยู่ทางด้านหน้า สมองด้านหน้าซีกซ้ายตรงนี้ต้องปลุกขึ้นมาเองอัตโนมัติไม่ได้ต้องปลุกโดยการออกกำลังสมองครับอาจารย์เต้
ซึ่งในวันนี้เราจะฝึกทั้งสองส่วนนี้เลยหรือเปล่า
ครับ ใช่เราต้องฝึกคู่กันสองส่วนเลย
กิจกรรมแรกที่อาจารย์ป๊อปเตรียมมาเนาะมันเรียกว่าลดความคิดลบกับสมองเครียดบวกอุ้ย
กว่าเนาะ ค่ะ
เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของสมองสร้างสรรค์กันอยู่เลยสม่องเครียดบวกนี่คืออะไร
สมองเครียดบวกนะ ใช ใช่ สมองเครียดบวกเนี่ยครับก็คือทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยลองทำพอสมองเราตื่นเต้นนิดนึงทำอะไรไม่เคยลองทำแล้วเราทำได้รู้สึกไงจ๊ะ
ภูมิใจ
รู้สึกดีใจภูมิใจ
ภูมิใจ
เขาก็จะเก็บความรู้สึกภาคภูมิใจ โดยอัตโนมัติที่ซีกขวา
บนจออาจารย์ป๊อปผมเห็นคำว่าเส้นประสาทอัตโนมัติอธิบายสักนิดหนึ่งว่ามันคืออะไรไหมครับผม
ค่ะ ครับ คำว่าอัตโนมัติก็คือรูปสมองนี้ต่อมาที่บริเวณท้ายทอยของเรามาที่บริเวณก้านสมองตรงก้านสมองเนี่ยจะมีเส้นประสาทอัตโนมัติ12คู่เส้นประสาท12คู่นี้นะครับแม้กระทั่งเราไม่สบายเขาก็จะช่วยให้เราสบายดีโดยอัตโนมัติ12คู่นี้มีความจำเป็นยิ่งตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวาระสุดท้ายแต่ข้างซ้ายเราเนี่ยต้องมองดีๆนะเดี๋ยวผมจะทำท่าให้พี่ๆน้องๆขอเรียกพี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับลองทำตามให้ได้ถ้าเราทำตามจากภาพที่เราเห็นเราก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์เพราะท่าต่างๆนั้นอาจารย์ป๊อปว่าทุกท่าน
ได้เลยครับ
ต้องทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกแน่นอนนี่ลองจำดูนะครับ
เริ่มจากคู่ที่หนึ่งก่อนกรอกตายื่นมือไปทั้งสองข้างด้านหน้านะครับ อยู่ในท่าพร้อมครับ ยิ้ม หนึ่งนะครับหันหน้าไปทางขวา 2ก็คือหันหน้าตรงครับ3หันหน้าไปทางซ้ายครับผม กลับมาตรงกลางในจังหวะที่4ทีนี้ตาไปอย่างเดียว มือซ้ายของเราวาดไปทางด้านซ้ายกลับมาคู่กันด้านหน้า มือขวาไปทางขวาตาตามไปกลับมา และประสานที่ท้ายทอย มองไปตรงๆคู่ที่1ไปแล้วอาจารย์ป๊อป
คู่ที่หนึ่งนะ
ต่อไปเป็นคู่ที่8ใช่ไหม
<laughs> คู่ที่8นะ
มือประสานท้ายทอย
1กลับมา2กลับมา ยกขานิดนึงครับมือ2นี่
เราจะไปคู่ที่9เลยหรือต้องเริ่มตั้งแต่คู่ที่ 1คู่ที่ 9ก่อน
เราไปคู่ที่ 9 ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะจบท้ายเม็ดเล่หมดเลย
ได้
มันจะเริ่มง่ายแล้วครับคู่ที่9ครับคู่ที่9ครับเอา2นิ้วอย่างนี้ครับแตะที่คางครับ ขออนุญาตขานี้นะครับ
เอามือไหนครับจันป๊อป มือขวาครับ
มือขวานะครับมือขวาครับ
เราใช้มือขวา
ดูนะครับอันนี้จะสำคัญกับการกลืนนะครับเราแตะที่คางครับแล้วก็ดันเห็นไหมครับ ดันเก็บคอ1กลืน แล้วก็ปล่อย ดูข้าวแมวพุงได้นะครับเก็บคางกลืน ปล่อย3ทีครับเก็บคาง กลืนปล่อย
นั่นเป็นคู่ที่9แล้วมันค่อนข้างง่ายเอาคู่ที่ 10
ง่ายแล้วดูนะครับ กอดอก
กอดอก
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา หลังจากนั้น
ซ้ายขวาขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบนปึ๊บปึ๊บ ทุกท่านทำได้ไปทำเองบ่อยๆครับอันนี้เป็นการเริ่มต้น
ครับบ่อยนี่คือบ่อยขนาดไหนครับ
บ่อยๆก็คือเวลาที่เรารู้สึกแบบสมองไม่แล่นสมองไม่โล่งสมองตึงเครียดนะครับทำได้เลย
กิจกรรมต่อไปเลยกิจกรรมที่2
จ้าจ้า
ผมเห็นชื่อก็คือ4วิธีฝึกสมองซีกขวาด้วยการใช้มือซ้ายวาดรูปทำไมต้องเป็นมือซ้ายนะ
ใช้มือซ้ายเพราะว่าสมองตรงกันข้ามคือข้างขวาจะทำงาน
อ๋อ
กระตุ้นสมองอัตโนมัติทำงานผ่านการใช้มือซ้ายก่อนจะวาด
ครับ
ทุกท่านมีมือถือไหมครับ
มีมือถือ
ถ่ายเซลฟี่เราต้องวาดหน้าเราสิครับ
ถ่ายเซลฟี่รูปของตนเอง
ยิ้มให้สวยๆแล้วก็
แล้ว ลองวาดหน้าของตนเองจากรูปที่อยู่ในมือถือของเรานี่แหละแต่ใช้มือข้างซ้ายมีเวลา
วาดรูปวาดหน้าเอง ข้างซ้าย มีกติกาครับอาจารย์เต้
กติกาคือ
ไม่ยกมือเลยนะครับ
ให้เวลาเท่าไหร่ครับอาจารย์ป๊อป
ให้เวลาทำให้เร็วที่สุดสัก1นาทีดีกว่าครับ
1 นาทีไหม 1 นาทีนะ1 นาทีครับ
1นาทีนะครับเนาะ
ลองวาดรูปที่2ดีกว่าเราคือ
รูปที่ 2โจทย์ของเราเนี่ยเราจะมาเขียนชื่อเล่นเราให้มีความหมาย สมมติว่าชื่อป๊อป
ชื่ออาจารย์ป๊อป ชื่อป๊อป
เนี่ยก็ต้องย้อนนึกอ๋อพ่อแม่ตั้งไว้เพราะว่าชอบกินไอติมป๊อปอาย
หุ้ยไอติมป๊อป
ไม่แน่ใจสมัยนั้นสมัยเคยไหมมีไอติมป๊อปอาย ถ้าเราจะใส่ชื่อเราก็ใส่ภาพความหมายเราหน่อยหนึ่ง เขียนให้สวยวาดให้สวยโดยใช้มือซ้ายเหมือนเดิม
อาจารย์ป๊อปทำไมต้องใช้สีเทียนอ่ะ
สีเทียนนี่นะครับสมองเขาชอบครับสมองจะทวนความเป็นเด็กสดใส
อ๋อดึงความเป็นเด็ก
สัมผัสสีเทียนกับสัมผัสปากกาจะคนละเรื่องกัน
จริงจริงนั่นเป็นเหตุ
และสีเทียนเนี่ยต้องใช้แรงกดหนักแน่นทีเดียวกับมือข้างที่เป็นข้างซ้ายที่บางท่านอาจจะไม่คุ้น
ภาพที่3แล้วอาจารย์ป๊อป
ใช่เราเรียกว่าวาดภาพจากหลังครับให้เราเลือกวาด1ใน3อย่างก็คือมี หัวใจ
หัวใจ
บ้านต้นไม้ให้เราเลือกในใจว่าเราอยากจะวาดอะไรจากนั้นวิธีการวาดก็คือเราจะไม่วาดบนกระดาษ
ครับ
แต่เราจะวาดบนหลังเพื่อน อาจารย์เต้ครับหันหลังให้หน่อยครับ
ได้ครับ
อย่างนี้ครับคราวนี้เราใช้มือซ้ายเหมือนเดิมถูกไหมครับมือซ้ายเหมือนเดิมอาจารย์ป๊อปจะวาด
ใช้มือซ้าย อ๋อ
อาจารย์ป๊อปจะวาดบนหลังเพื่อนเพื่อนจะต้องวาดให้อาจารย์ป๊อป
อ๋อเหมือนผมเป็นร่างทรงของอาจารย์ป๊อปนี้
จะล่างส่ง <laughs> ใช่ใช่ใช้คำนั้นเลยมันจะเกิดความรู้สึกที่เป็นมิตรสหายต่อกันเดี๋ยวกระดาษแผ่นนี้ก็จะกลับมาที่คนวาดด้านหลัง
โอเคได้ โอเค เข้าใจแล้ว เวลาที่อาจารย์ป๊อปวาดบนหลังผมนี่ใช้นิ้วนะ ไม่ต้องใช้สีเทียนนะฮะ
<laughs> วาดบนหลังเพื่อนใช้นิ้วนะไม่ใช่สีเดี๋ยวเปื้อน
ใช้นิ้วนะครับไม่ใช่สีเทียนหรอ คำถามจากทางบ้านถามมาว่าถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยทำได้ไหม
เราใช้อย่างนี้ครับให้หลับตานะครับก่อนเราจะวาดเนี่ยให้เราเอามือขวาของตัวเราเอง
ครับ ฮะ
วาดที่หลังมือซ้าย
หลังมือซ้าย
ใช่ ให้แค่เขารู้สึก ว่าจะวาดเป็นรูปอะไร
อ๋อ
เป็นการเจริญสติที่ขั้นสูงนะครับอันนี้
โอเค
เห็นไหมครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่า ในขณะที่มือขวากับมือซ้ายผมอาจจะไม่ค่อยคุยกันแต่ตอนนี้มันเริ่มคุยกันแล้ว
มันคุยกันพอมือสองซีกประสานกันเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
สมองเราก็ประสานกันกับหัวใจของเราไง
โอ้โห
และรูปสุดท้ายเป็นการวาดความทรงจำที่ดีครับนึกถึงคนที่เรารักมากที่สุดครับและเราอยากวาดรูปนี้เพื่อไปฝากเขาที่บ้านครับและถ้าพร้อมจดดินสอไว้เทียนไว้ก็หลับตาวาดครับ
ถ้าเขาอยู่ไกลเกินกว่าจะส่งกระดาษใบนี้ให้ถ่ายรูปแล้วส่งให้เขาก็ได้นะครับครับ
ครับ ใช่เยี่ยมมากเลยครับ
อาจารย์ป๊อปสมองความคิดสร้างสรรค์เนี่ยดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับรูปอยู่ด้วยกันหลายรูปเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ผมเชื่อว่าอาจารย์ป๊อปมีรูปบางอย่างที่จะมาโชว์ให้กับ ทุกคนที่อยู่ใน Workshop นี้ได้ลองดูกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าซีกซ้ายที่เรามองภาพเนี่ยตอนนี้ภาพประทับใจเริ่มจะเก็บข้อมูลแล้ว เก็บความทรงจำดีๆแล้วเอาล่ะเรามีภาพให้ดูครับภาพที่1เป็นภาพสมองทั้งหมดเป็นภาพสมองอาจารย์เต้
ไปทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายเนาะซ้ายสุดนั่นคือภาพที่หนึ่ง
ทางด้านซ้ายทุกท่านนะครับนี่ 1นะครับ ภาพที่2คือเห็นไหมครับมีสีแดงๆนะครับ
ภาพที่สองคือตรงกลางด้านบน
ทางด้าน ตรงกลางเป็นกะโหลกเห็นไหมครับนะอันที่3ก็คือเป็นรอยหยักของสมองที่อยู่ในทะเล
มันคืออะไรไม่รู้แหละให้ลองตัดสินใจเอาเอง
และอันสุดท้ายก็คือเป็นแบบมีโปร่งใสเป็นแก้ว
มีแบบแดงๆเหลืองๆเขียวๆลองดูสีภาพนี้แล้วดูซิว่าอันไหนที่มันทำให้เราใจเต้นที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบรูปนี้ที่สุด ผมเลือกเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ป๊อปจะแปลผลให้ครับทุกภาพคือความคิดสร้างสรรค์หมดใครที่ชอบภาพนี้จิตใต้สำนึกก็คือต้องการการสัมผัสอย่างผ่อนคลายถึงจะแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เป็นลักษณะมองผิวสมองเหมือนผิวผ้าห่มสัมผัสผ่อนคลายสมมุติว่าเราทำงานอยากคิดอะไรแปลกใหม่เราก็ต้องเอาผ้าห่มมาห่ม
อ๋อ อืม
ก็ได้บางเคสเอาผ้าห่มมาห่มบางเคสต้องการกอดตัวเองให้อบอุ่น บางเคสต้องการนอนสบายๆถึงจะปิ๊งแวบได้รูปที่สองครับนี่รูปนี้ท้าทายนิดนึงเพราะมีสีฉูดฉาดและเสมือนจริงมากเวลาเราแก้ปัญหาใดๆอยากจะเกิดความคิดสร้างสรรค์เราต้องมองวัตถุมองสี3สีต่อไปนี้สีแดงสีส้มและสีม่วง
อ๋อครับ
ถึงจะปิ๊งแวบอะไรได้
อ๋อมันจะช่วยกระตุ้น
ใช่หรือแม้แต่ใส่เสื้อผ้าครับ
ตรง ความ อ๋อเหรอฮะ
ใช่บางคนใส่สีแดงปุ๊บโอ้ แก้ปัญหาได้ ต้องมองตัวเองในกระจกสีแดงหรือมองสีแดง
ภาพต่อไปเลยภาพที่สาม
ภาพต่อไปเลยนะครับนี่ความคิดสร้างสรรค์ของภาพนี้นะครับมาจากเสียงครับ สังเกตว่ามันจะเป็นคลื่นเสียงนะครับสมองนี้ก็คือต้องฟังคลื่นเสียงต้องฟังเสียงอะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่ใต้ร่มไม้ สายลมแสงแดดอย่างเงี้ยครับก็จะเกิดธรรมชาติเกิดปัญญาเกิดความสร้างสรรค์และรูปสุดท้ายน่าสนใจมากครับใครที่เลือกแบบโปร่งแสงโปร่งใสแบบนี้ก็คือต้องการสมาธิต้องการทำงานเงียบๆคนเดียวแล้วก็ต้องให้เรามีการสื่อสารภายในร่างกายเยอะๆเลยเวลาเราจะแก้ปัญหาอะไรอย่าเพิ่งประชุมกับทีมจัดการตัวเองให้สงบก่อนแล้วค่อยเข้าไปประชุมถึงจะปิ๊งแวบสร้างสรรค์ได้
มาถึงที่กิจกรรมที่ 3 ที่อาจารย์ป๊อปเตรียมมาแล้ว กิจกรรมนี้เขามีชื่อว่า 7 จุดสัมผัสใจให้รู้จิต
7 จุดต่างๆนะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นจุดของจักระหรือพลังงานซึ่งเดิมทีอาจารย์ป๊อปก็คิดว่ามันเป็นเรื่องนามธรรมมากแต่พอเราวัดเข้าจริงๆคลื่นสมองเนี่ยมันทำงานเป็นสีครับอาจารย์เต้
ครับ
เวลาที่แสงต่างๆนะครับแสงสีขาวหรือแสงแดดต่างๆลงมาที่กระหม่อมของเราเนี่ยนะครับตาของเราเนี่ยจะสามารถแยกเป็นสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงดังนั้นนะครับเรามาซ้อมจุดนิดนึงนะครับแต่เราจะทำในท่านั่งเนาะจุดแรกครับ สีม่วง
ใช้มือไหนครับผม
ใช้มือซ้ายนะครับเพราะมือซ้ายที่เราใช้กันทุกวันวันนี้นะครับมือซ้ายคือเชื่อมกับหัวใจหัวใจอยู่ข้างซ้ายนะครับสีม่วง
ใช้มือซ้าย
นะครับเดี๋ยวตอนเราทำสมาธิก็คือเราต้องหลับตาและนึกให้เป็นสีม่วงกระหม่อมสี
สีม่วง ครับ
ม่วงให้นึกถึงสีม่วงไว้
ม่วง มือซ้ายเนาะ
ครับหน้าซ้ายครับมือซ้ายหน้าผากสีครามคอหอยสี
น้ำเงิน
น้ำเงิน หน้าอก
หน้าอก
เขียว
ลิ้น
เหนือสะดือ
ปี
เหลือง
สะดือ
สะดือแส
แสดและแดงคือใต้สะดือ
ด และ แด งใต้สะดือจุดที่7เสร็จเราก็ขึ้นมาที่กลางกระหม่อมเหมือนกัน1ถึง7 1ถึง7ไปเรื่อยๆจนเพลงหยุด
ในระหว่างที่เราลองสัมผัสทั้ง 7 จุดนี้นะครับ จะไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงเพลงนะครับ
ครับ
แล้วก็ไฟในห้องนี้ก็จะหรี่ลง ทุกท่านพร้อมไหมครับ
พร้อมนะครับวางเท้าสบายๆครับเหมือนเรากำลังผ่อนคลายนะครับขอให้ทุกคนฝันดีครับ ขยับมือไปด้วยนะครับ เอาล่ะทุกท่านนะครับก็ได้ลองแล้วนะครับค่อยๆลืมตากระพริบตานิดนึงเพื่อจะสู้แสงอีกทางหนึ่งนะครับเปิดแสงได้แล้วครับ
ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะครับ เพลงอันนี้มันจะช่วยในการเพิ่มสมาธิยังไงครับเนี่ย
มันเพิ่มสมาธิเพราะว่าเป็นเพลงที่ปรับคลื่นเสียงนะครับเราเรียกว่าคลื่นบีทของเสียงเนี่ยให้มันเข้าหูซ้ายกับหูขวาเนี่ยพอดีพอดีกันเราสามารถคลิกโดย YouTube แล้วพิมพ์คำว่า binaural beat วันนี้คือการกรองมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับได้ลองไปฝึกดู
วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ป๊อปครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิจกรรมบำบัดศุภลักษณ์เข็มทอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจารย์นักกิจกรรมบำบัดจิตสังคมคณะกายภาพบำบัดัมหาวิทยาลัยมหิดลอีกครั้งครับ
ขอบคุณมากคร บ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน